สวัสดีครับ ผม TheMrnon Channel นะครับ วันนี้เราได้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 100 วันนะครับ ในโลกซอมบี้ โดยผมได้ทำการดาวน์โหลดแบบนี้มา ไม่ใช่สิ โดยการซื้อจาก Minecraft Marketplace นะครับผมในตัวเกมเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมของทางช่อง TheMrNon ด้วยนะครับ ในช่วงเริ่มแรกนะครับ ผมได้ทำการเริ่มแมปมา ผมก็ได้ทำการตกใจนะครับผมว่า เอ๊ะทำไมเป็นวันที่ 26 กันนะ แต่ว่าผมก็ทำการแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ผมก็ต้องทำใจนะครับผมในการ นับวันที่ 26 นั้น เป็นวันที่ 1 ในการเอาชีวิตรอดของเรานะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนั้น ผมต้องทำการปรับปุ่มกันก่อนนะครับผม ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ แต่ว่ามันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็ พูดดีกว่า พอหลังจากที่ผมปรับปุ่มมาเป็น first person เสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการอ่านหนังสือนะครับ ที่อยู่แท่นต่อหน้าผมว่ามันจะให้ รายละเอียดอะไรมาในการเอาชีวิตรอดหรือว่าคำใบ้อะไรหรือเปล่านะครับ ในช่วงที่ผมเปิดหนังสือมาตอนแรกนะครับผมก็อ่านแปลได้แค่เพียงไม่กี่ข้อเท่านั้นนะครับ แต่ผมก็ได้อ่านข้อแรกที่บอกว่า เปิดหีบเพื่อปล้นนะครับผม ผมก็ได้ทำการปิดลงแล้วก็ไปเปิดหีบด้านซ้ายที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าก็สบายใจได้นะครับที่ผมเปิดพวกนี้แล้วไม่เจอ ผมก็ต้องเดินไปเจอหีบลับอันนึงนะครับ ที่เป็นสุ่มของนะครับผมก็ได้ทำการได้ลูกธนูมา ผมก็ยังเรียกมันว่าเป็น ลูกกระสุนนะครับผม
อ๋อ อันนี้คือลูกปืนนะผมมันไม่ได้ลง texture ไหมผมมันมีนี่คืออันนี้คือลูกปืนแล้วกัน แต่เราจะเห็นรูปลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องเรียกว่า ลูกธนู ใช่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ในช่วงที่ผมกำลังวิ่งกลับไปที่แท่นอ่านหนังสือ ผมก็ได้เจอเตาเผา ผมก็ต้องค้นหาทุกเตา แต่ว่าก็ยังผิดหวังเหมือนเดิม ก็เลยทำการแก้ขัดก็คือการขุดเตียงนอน เพื่อที่จะเอาเตียงนอนนี้ไปนอนที่ไหนก็ได้ พอผมมาถึงแท่นอ่านหนังสือนะครับผม ผมก็ได้ทำการอ่านข้อ 3 ต่อนะครับ แต่ว่าที่จริงข้อ 2 ก็ต้องบอกว่าคลิกซ้ายเพื่อระเบิดนิวเคลียร์ TNT ที่เราต้องใช้ไฟแช็กก็คือ Flint and Steel นะครับเพื่อระเบิดมัน ส่วนข้อที่ 3 คือ ใช้รถถังและเฮลิคอปเตอร์เพื่อเคลื่อนย้ายไปที่รอบๆนะครับได้เร็วขึ้น ส่วนข้อที่ 4 ก็คือ NPC สามารถต่อสู้ช่วยเรากับซอมบี้ได้นะครับ ส่วนข้อที่ 5 คือปกป้องฐานของคุณด้วย Laser Cannon นะครับ Laser Cannon ก็คือนะครับจะเป็นป้อมปืนที่เราจะเจอกันภายในอนาคตข้างหน้านะครับผม หลังจากอ่านคำใบ้เสร็จนะครับ ผมก็ได้หันมาเจอลิฟต์นะครับ ที่มันเขียนว่า down ก็คือลงล่างนะครับคำว่า up จะขึ้นบนนะครับผมแล้วส่วนนั้นผมก็หันมาเจอกล่องวิเศษนะครับ ผมกล่องวิเศษแล้วกันที่ผมจะเรียกอย่างนี้แล้วก็เสกรองเท้าหนังมาให้ผมนะครับอย่างน้อยก็แก้ขัดได้หน่อยนะครับ มีอะไรปกป้องนิดหน่อย ต่อไปนี้นะครับ ผมก็ได้ออกมาจากตึกนะครับ ผมตึกโลกสีแดงครับผมก็เดินไปสะดุดตากับแม่สาวน้อยนะครับ ผมว่าจะชวนไปจ้ำบะเมียงูซะหน่อยนะฮะแต่ว่าเหมือนนางไม่ค่อยเล่นด้วย ก็เลยเสียใจนิดนึงไปขุดไม้ดีกว่านะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ผมว่าจะชวน เพิ่มทรัพยากรสักหน่อยเพิ่มประชากรสักหน่อยก็ไม่ได้เลย ในระหว่างที่ผมกำลังขุดไม้นะก็มีพี่ชายสุดหล่อนะครับ ผมเข้ามาทักทายนะผมก็ดันมารยาทดีนะครับแล้วการทักทายด้วยการเอามือตบหน้าไปหลายๆทีนะผมทักทายจนแบบโอ้โหพี่ชายเขาสลบไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นผมก็มาทำการขุดไม้2ต้นนี้ไปนะผมแต่ว่าก็ขุดไม่หมดหรอก แน่นอนครับผมว่าขุดไม้มีไม้ก็ต้องมีหินนะครับผมเป็นอุปกรณ์ขั้นต่อไปในการเอาชีวิตรอดอีกครั้งนะครับผมถ้าเกิดผมใช้ดาบไม้คงไม่ไหวแน่นอนก็ต้องมีอุปกรณ์หินกันด้วยนะฮะ หลังจากผมได้ขุดหินจนอิ่มหินสำราญนะครับผมก็ได้หินมาจำนวนหินหนึ่งนะครับผมโอ้ยดูแปลกๆนะครับผม แล้วเขาเรื่องกันต่อนะผมก็เราไม่มีอาหารนะผมก็ต้องทำการ ลงน้ำหาปลานะครับผมเป็นชาวประมงนิดนึงนะผมเพราะว่าซอมบี้อ่ะมันไม่ drop อะไรเลยนะผมถ้า drop เนื้อเน่าหน่อยก็พอเอาเป็นอาหารได้ผมก็เลยต้องแบบไล่ตบปลาทีละตัวทีละตัวในน้ำนะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นอาหารเย็นนะครับผมไม่ใช่อาหารเย็นเดี๋ยวเป็นอาหารของทุกๆมื้อเราเพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอดต่อได้ภายใน100วันนะครับผม หลังจากที่ผมได้ขึ้นฝั่งเสร็จนะผมก็ได้ทำการ craft กระทะ Holy King ของเรานะครับผมเป็นกระทะหินของเรานะครับผมก็ระหว่างที่ craft ของอยู่นั้นก็มีพี่ชายสุดหล่อนะผมเข้ามาทักทายอีกแล้วนะผมน่าจะเป็นพี่ชายคนอื่นไม่ใช่พี่ชายคนเดิมนะแต่ว่า sense ผมดีหน่อยผมก็เลยทำการ เอากระทะทักทายคืนนะผมมารยาทดีนะค่อนข้างมารยาทดีนิดนึงนะผม ทักทายจนแบบเขาหลับไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการผจญภัยต่อนะผมมีแผนว่าจะเข้าตัวเมืองนะครับผมแต่ว่าผมก็ก่อนจะไปก็ต้องลาตึกที่ตัวเองมาก่อนนะครับผมแหมตึกตั้งสูงตั้งยาวไม่แค่2ชั้นเองแต่ว่าช่างหัวเถอะผมก็ได้ทำการเดินต่อเข้าเมืองนะผมก็ไปเจอพี่ชายนะผมพี่ชายจะมาก่อนจะมาทักทายนะผมก็กลัวเรื่องโควิดนะครับผมกลัวติดโควิดก็เลยเอากระทะทักทายแทนด้วยการกอดนะครับผมแต่ทีนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวแล้วก็ เลยทำการนอนก่อนนะผมให้มันเช้าก่อนแล้วกัน หลังจากตื่นขึ้นมานะครับผมเป็นเช้าวันที่2นะครับผมก็ดันเจอซอมบี้ตัวเล็กนะครับผมเข้ามาสะกิด NPC ตัวนั้นนะครับผมก็ลองดู NPC ตัวนั้นจัดการซอมบี้ตัวนั้นนะครับผมก็ถือว่า NPC ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมในการเรื่องฝีมือและจากนั้นผมก็ไปสำรวจทั้งตึกเลยนะครับผมแต่ว่าก็พบแต่ความว่างเปล่านะครับผมแล้วผมก็ไปสำรวจด้านบนสุดก็เจอแต่ดานเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ไม่เจอเฮลิคอปเตอร์เลยทีนี้ผมก็อยากไปสำรวจตึกใหม่แล้วผมก็เลยทำการโชว์พาวด้วยการโดดลงน้ำแบบเฟี้ยวๆนะครับผม
สมมติว่าผมจะลงบนลงถูกน้ำไหม ไงล่ะ
แผนการสำรวจต่อไปนะครับผมว่าจะไปสำรวจเครื่องบินที่ขาดไป 2-3 ท่อนนะครับผมแต่ว่าก็ดันเจออุปสรรคระหว่างทางครับเจอพี่ชายคนหนึ่งนะครับจะมาทักทายแต่ว่าผมก็มารยาทดีทักทายคืนนะครับผม แล้วก็เจอซอมบี้ตัวหนึ่งที่กำลังกระเสือกกระสนนะครับผมก็เลยเป็นคนใจบุญนิดหน่อยส่งเสริมให้ไปเกิดใหม่นะครับผมทีนี้ผมก็ไปสำรวจได้อย่างสบายใจแล้วนะครับผมทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาขัดขวางระหว่างการขึ้นไปสำรวจบนเครื่องบินแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ต่อตัวขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับผมแต่ว่าก็ดันเจอระเบิดนิวเคลียร์นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นผมใช้งานอะไรไม่เป็นนะครับผมก็เลยกดคลิกทิ้งไปนะครับผมทีนี้ผมก็ได้สำรวจในเครื่องบินต่อนะครับผมก็ดันเจอกล่องลับบางอย่างนะครับผม กล่องวิเศษนั้นก็ได้ให้ลูกธนูผมมาอีกแล้วแต่ว่าไม่มีธนูหรือว่าไม่มีหน้าไม้เลยผมก็ได้เห็นกล่องอีกฝั่งหนึ่งของส่วนหัวนะผมก็เลยรีบต่อตัวต่อบล็อกไปเพื่อที่จะไปเปิดกล่องแต่พอดีโชคดีนะครับผมเจอ2กล่องเลยกล่องแรกก็ให้กระทะโฮลี่คิงมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าก็ให้กางเกงเขียวมาด้วยแต่ผมก็ได้ใส่ไปนะผมเพื่อกันเหนียวไว้ก่อนดีกว่าไม่มีอะไรนะครับผม ส่วนกล่องที่2ครับผมกล่องที่2ก็ยังให้กางเกงมาเป็นกางเกงหนังนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คุณสมบัติอะไรก็เหมือนกันกับเกงเขียวเลยผมก็เลยไม่เปลี่ยนอะไรก็เลยใส่กางเกงเขียวไปก่อน หลังจากนั้นผมก็สำรวจเครื่องบินเสร็จแล้วก็ไปส่วนท้ายกันนะครับผมส่วนท้ายของเครื่องบิน ระหว่างที่ผมไปส่วนท้ายนั้นผมก็ดันเจอซอมบี้ตัวน้อยนะครับผมที่กำลังเดินล่อแร่อยู่นะผมก็เลยทักทายน้องด้วยการเอากระทะโฮลิคิงฟาดจนแบบน้องเดี้ยงไปนะฮะแต่ก็พบกับความเกลืออีกแล้วนะครับผมไม่มีอะไรเลยในส่วนท้ายของเครื่องบิน ผมก็เลยทำการที่จะเปลี่ยนจุดสำรวจใหม่ไปที่จุดอื่นนะครับผมโดยแบบโดดลงไปเลยนะฮะ แผนต่อไปของการเดินทางนะครับผมก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ถนนขาดนะครับแต่ว่าก็ระหว่างทางก็เจอซอมบี้ดาวตัวเดียวนะครับที่เป็นซอมบี้ชนิดเดียวที่ drop เนื้อเน่ามานะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่ texture pack มาเพราะแบบนี้มันต้องทำก่อนที่เวอร์ชันตัวดาวจะอัปเดตมานะครับผมแล้วก็ drop เนื้อเน่ามาอย่างน้อยก็ได้อะไรกินนะครับแต่ระหว่างนั้นเองผมก็ต้องตกปลานะครับไม่ใช่ตกปลาต้องฆ่าปลาในน้ำไปทีละตัว2ตัวนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่พออยู่ท้องอยู่ดีนะผมเพราะว่าเนื้อเน่ามันลิดนานเหลือเกินผมก็เดินทางไปต่อเรื่อยๆนะครับผมก็ดันเจอซอมบี้ใจแอนนะครับผมเรียกว่าซอมบี้ใจแอนแล้วกันก็เลยเข้าไปจิ้มจิ้มนิดนึงนะครับ หลังจากผมปราบใจแอนซอมบี้ไปนะครับผมก็อยากสำรวจตึกข้างๆนี้พอดีผมก็เลยทำการปีนบันไดขึ้นไปนะครับผมไปเปิดประตูแต่ที่ไหนได้ประตูนั้นเป็นประตูเหล็กผมก็เลยทุบออกนะครับผม แล้วที่จริงแล้วก็คือตึกทั้งตึกนี้เป็นตึก prop นะครับผมมันเป็นตึกสร้างมาเพื่อหลอกตานะครับผมแต่ว่าในความอยากรู้อยากเห็นของผมนั้นก็ยังไม่หมดไปผมก็เลยทำการปีนขึ้นไปด้านบนนะครับผมก็ได้มาเจอเหล็กนะครับผมเป็นบล็อกเหล็กที่ทำเป็นเหมือนช่องแอร์นะครับผมก็เลยทำการทุบบล็อกเหล็กออกเพื่อเอามาใช้งานเป็นอุปกรณ์ขั้นต่อไปในการ เอาชีวิตรอดของเรานะครับผมเพื่อที่จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทนทานมากขึ้นนะครับผม
นี่ไงที่ขุดเหล็กเออนั่นนี่ไงนี่เหล็กเรา นี่เรา พบแร่แล้วเฮ้ยซอมบี้ เราพบแร่แล้ว พบแร่พบแร่พบแร่
หลังจากที่ผมคราฟชุดเกราะเสร็จนะครับผมก็ได้ทำการแต่งรอนะครับผม แล้วก็ทิ้งชุดเกราะเดิมออกทั้งหมดเพื่อที่จะเพิ่มช่องว่างในการเก็บของของเราได้มากขึ้นกว่านี้นะครับผม ระหว่างที่ผมกำลังทิ้งของเสร็จนะครับผมก็ได้ไปเจอหอคอยนึงนะครับผมที่ตั้งอยู่ต่อหน้านะครับผมแล้วผมก็เกิดข้อสงสัยนะครับว่าข้างหน้านั้นข้างบนนั้นมีของอะไรที่ดีๆหรือเปล่าแต่ระหว่างที่ผมกำลังขุดอยู่นั้นก็มีซอมบี้มีแต่หัวนะครับผมสะกิดขนตูดผมนะครับผมก็เลยโมโหนะครับที่จะฟาดเขาตัวนั้นให้ไปเกิดใหม่นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ไปเจอพี่ชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังเดินมาผมกะว่าจะเข้าไปทักทายนะครับผมแต่ว่ามือผมลั่นนะครับผมเข้าไปตบหน้าทีหนึ่งนะครับผมพี่เขาน่าจะโกรธเคืองผมมากเลยแล้วก็วิ่งไล่ตีผมนะครับผมก็เลยไม่อยากเข้าปะทะกับ NPC ตัวนี้นะครับผมก็เลยต้องปีนขึ้นไปข้างบนหอคอยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปเจอกล่องวิเศษนะครับผม ก็เลยลองทุบดูว่าจะให้ของอะไรมาแต่ว่าก็เป็นชุดเกราะสีเขียวชุดเกราะกากๆนะครับผม ก็เลยลองใส่ดูว่าทำไมมัน drop เยอะเหลือเกินแต่ว่าประสิทธิภาพที่มันให้มานั้นก็ เหมือนไม่ต่างเหมือนกับเกราะหนังเลยผมก็เลยเปลี่ยนใจนะครับผมว่าไปใส่เกราะเหล็กดีกว่าถึงแม้จะเท่ก็ตามนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็สำรวจต่อไปบนหอคอยสุดแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเลย แล้วทีนี้ผมก็ถอดใจที่จะลงไปข้างล่างนะครับผมแต่ว่าข้างล่างนั้นมันอันตรายนะครับผมไม่รู้ว่าจะโดนพี่ชายคนนั้นตบต่อหรือเปล่านะครับผมจะโดนตีเอานะครับผมก็เลยหาที่นอนบนหอคอยก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้พี่ชายคนนั้นใจเย็นลงได้นะครับผม แล้วเราก็เข้าสู่วันที่3แล้วนะครับผมหลังจากตื่นขึ้นมานะครับผมก็ออกไปหาอาหารนะครับผมแน่นอนว่าอาหารที่เราหาได้นั้นก็จะเป็นปลานะครับผมไม่มีอันอื่นแล้วนะครับไม่มีเนื้อหมูไม่มีเนื้อแกะไม่มีเนื้อไก่นะครับผม ก็เลยทำการเชือดปลาไปประมาณจำนวนหนึ่งนะครับผมแล้วหลังจากที่เราได้อาหารมาจำนวนเพียงพอที่เราจะเอาชีวิตต่อได้แล้วนะครับผมแล้วผมก็ขึ้นฝั่งมานะครับผมเจอพ่อค้าเร่ร่อนนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่สิ้นวันนะครับผมก็ดันเจอ ซอมบี้มีแต่หัวอีกแล้วก็เลยสะเดาะเคราะห์ไปเกิดใหม่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็อยากได้เชือกพ่อค้าเร่ร่อนนะครับผมแน่นอนว่าผมไม่สามารถแลกของอะไรกับมันได้อยู่แล้วผมก็เลยต้องการเชือกอย่างเดียวผมก็เชือดพ่อค้าเร่ร่อนไปเกิดใหม่แต่ว่าลูกน้องผู้ภักดีของเขานะครับผมก็ดันพ่นน้ำลายใส่ผมนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นใจดีนะผมก็ ไม่รังแกน้องคืนนะผมหลังจากที่ผมได้เชือกเสร็จผมก็อยากไปสำรวจตึกต่อไปต่อนะครับผมไม่ใช่ตึกต่อไปนะครับผมจะเป็นสถานที่ที่ผมเคยไปก่อนหน้านี้นะครับผม ทำไมผมถึงต้องบอกว่าจะเป็นสถานที่ที่ผมเคยไปเพราะว่าผมเล่นมาก่อนหน้านี้แต่ว่าผมคิดว่าคลิปนั้นที่ผมอัดมามันเฟลนะครับผมก็เลยทำการเล่นใหม่นะครับผมรื้อฟื้นแบบรื้อใหม่เลยเขาเรื่องนะครับผมหลังจากที่ผมกำลังเดินทางนั้นผมก็ดันเจอกล่องวิเศษนะครับผมก็เลยทำการทุบดูนะครับผมว่าให้อะไรมาสุดท้ายแล้วก็ให้มาเป็นรองเท้าอัพนะครับผมเป็นรองเท้าหนังนะครับแต่ว่า ก็ยังสู้รองเท้าเหล็กผมไม่ได้อยู่ดีนะครับผม หลังจากที่ผมเดินทางไปเรื่อยๆนะผมก็เจอแล้วนะครับผมเป็นสถานที่ที่ผมต้องตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้เลยนั่นคือเป็นแบงค์นะครับผมทำไมผมถึงเลือกตึกนี้เป็นตึกตั้งแคมป์น่ะหรอเพราะว่าข้างหน้านั้นมันมีป้อมปืนอยู่นะเฮ้ยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเข้าไปข้างในดีกว่าข้างในแน่นอนนะครับผมมันเป็นแบงก์ก็ต้องมีแร่เพชรนะครับผมดูดิมันมีเพชรด้วยแล้วก็มีกล่องมากมายผมก็ได้ทุบกล่องแต่ละกล่องไปนะครับผมก็ได้ลูกดอกมาไม่ว่าจะเป็นเลื่อยยนต์แล้วก็อาหารอู้ได้อาหารแบบใหม่แล้วก็เป็นเลื่อยยนต์อีกแล้วแล้วก็เกาะเขียวแล้วก็ได้เกาะเขียวแล้วแต่ก็ยังกากอยู่ดีสุดท้ายนะครับผมก็มาขุดเหล็กนะครับผมเพื่อที่จะเอาเหล็กนั้นไปทำเป็น pickaxe เพื่อมาขุดเพชรต่อนั่นเองนะครับผม หลังจากผม craft pickaxe เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการขุดแร่เพชรทันทีนะครับผมที่วางอยู่ต่อหน้าเลยแล้วก็เอามา craft เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับที่เราจะไว้ปกป้องตัวเองนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นโล่นะครับผมเราอยู่ชีวิตมาได้ยังไงเนี่ยโดยที่ไม่มีโล่นั่นเอง ก็ลำบากอยู่นะตอนที่ไม่มีโล่เพราะผมชอบเข้าปะทะเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการ craft furnace นะครับผมนั่นก็คือเตาเผานั่นเองเราจะทำการย่างอาหารกันนั่นเองนะครับผมอ้าวนี่คือการเบลอนิดนึงนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างดึกแล้วก็เลยวางผิดช่องนิดหน่อยนะ แล้วทีนี้นะครับผมเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ผมก็ได้แค่เผามาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวเองหายหิวนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองเลือดเพิ่มขึ้นด้วย แล้วเราก็ออกไปหาเชื้อเพลิงกันต่อนะครับผมเป็นไม้นั่นเอง
มาใช้มันแบบคุ้มๆหลุมศพใครเอาไม่ใช่นี่หว่านั่นที่นั่ง
หลังจากที่ผมได้ขุดไม้เสร็จนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้ค่ำแล้วนะครับผมเป็นคืนที่3นะครับผม เราก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับผมว่าตอนนี้มันจะค่ำแล้วแต่ก่อนที่เราจะนอนนะครับผมเราก็ต้องคราฟไม่ใช่สิเราต้องเผาไม้นะครับผมเพื่อเอามาเป็นเชื้อเพลิงเราในอนาคตข้างหน้านะครับผมเพื่อเอามาเป็นฐาน แต่เราก็ต้องประหยัดทรัพยากรในการเอาใช้อุปกรณ์พวกไม้นะครับผมมาเป็นเชื้อเพลิงนะครับผมในการเผานะครับผมให้ไม้มาเป็นไม้ ให้ไม้มาเป็นถ่านไม้นะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำธุระสับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ทำการวางเตียงนอนแล้วก็เข้านอนทันทีเลยนะครับผมแล้วหลังจากนี้ก็จบคืนที่3มาเป็นวันที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากตื่นขึ้นมานะครับผมก็เข้ามาเช็คที่เตาก่อนนะครับว่าถ่านที่เราเผานั้นได้มาได้เท่าไหร่แล้ว แล้วทีนี้นะครับผมก็ทำการเก็บถ่านแล้วก็ออกไปหาอาหารนะครับเพราะว่าตอนนี้ปลาเราจะหมดแล้วนั่นเองเหลืออีกแค่ชิ้นเดียว แล้วผมก็ไปเดินไปเดินมาที่แม่น้ำนะครับไม่เจอปลาเลย หลังจากนั้นผมก็ต้องกลับไปที่ ฐานผมก่อนนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับระหว่างกลับผมก็เจอซอมบี้ผมก็ทักทายเอากระทะตบหัวตายไปก่อนนะครับผมแล้วผมก็เดินออกไปนะครับผมพอไปถึงหน้าฐานแล้วนะครับผมก็เห็นป้อมปืนผมก็เอ๊ะคิดได้ออกพอดีนะว่ามันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับผมก็เลยทำการออกไปหาซอมบี้สักตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อมาเป็นเป้านิ่งให้เรานะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องลงกระสุนมันเองด้วยนะขึ้นมาสิเจ้าหนูเอ้ย
วิ่งมาแล้วเฮ้ยน่ากลัวอยู่นะอ่ะ นี่ไง เมื่อกี้ที่ผมโดนยิงก็คือไอ้นี่มันยิงโดนหลังผม ผมไปวางลูกกระสุนยังไงเมื่อกี้นี่ปืนมันหายมาแล้วคือมันยิงมาแล้ว
หลังจากที่ผมโดนกระสุนของตัวเองนะครับผมก็นึกอะไรออกพอดีนะครับผมก็เลยเข้ามาขุดเพชรนะครับผมเพื่อมาทำเป็นอุปกรณ์เพชรทั้งหมดนะครับผมเพราะว่ามันจะได้โหดและถึกขึ้นนะครับผมแต่ว่าเข้าไปเข้ามาเอ๊ะของเต็มนี่หว่าผมก็เลยทำการคาบกล่องแล้วก็เก็บของบางส่วนไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาทำ ชุดเกราะเพชรเราต่อนะครับผมแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับผม
นี่อย่างเท่เลยดูนี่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  เป็นยังไง โอ้ยอย่างเท่เลยนี่ มีโล่ด้วยฮะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
หลังจากที่ผมเช็คความหล่อเท่ของตัวเองแล้วนะครับผมก็เดินออกมานะครับผมไอ้ที่เห็นว่าผมมีปลา5ตัวนะเพราะว่าผมลืมเผาอีก4ตัวนะครับผม ต่อเข้าเรื่องนะครับผมก็เดินมานะครับแล้วก็ขุดไม้ไปบางส่วนนะเพราะว่าไม้ตอนนี้เรามีน้อยแล้วนะครับผมพอหลังจากขุดเสร็จนะครับผมก็เห็นเรือนะครับเรือที่อับปางนะครับน่าจะไม่ใช่เรืออับปางธรรมดานะครับเป็นเรือยอชต์นั่นเองนะครับผมที่หักออกเป็น2ท่อนนะครับผมเหมือนเรือไททานิกเลยที่ออกเป็น2ท่อนนะครับผม ผมก็เลยทำการว่ายน้ำไปเพื่อข้ามไปอีกฝั่งนะครับว่าในเรือลำนั้นมีอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเรือนั้นไม่มีอะไรเพราะผมเล่นมาก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาสำรวจแล้ว แต่ว่าตอนนั้นผมสำรวจไม่ทั่วนั่นเองผมก็เลยทำการอยากสำรวจใหม่นะครับผมแต่ว่าก็ไปทุกซอกทุกมุมนะครับผมก็ ไม่เจอกล่องเลยนะครับผมแล้วผมก็ ไปอีกส่วนหนึ่งของเรือนะครับผมก็ไม่เจออะไรเลยเหมือนกันนะครับผมเจอแต่ซอมบี้เสื้อแดงๆนะครับผมที่จะเข้ามาจุบบ้วผมนะครับผมก็เลยทำการเอากระทะฮูลี่คิงนะครับผมสั่งสอนนิดนึงนะครับสะเดาะเคราะห์ให้ไปเกิดใหม่นะครับผม แต่ผมก็ว่ายน้ำไปอีกฝั่งนึงนะครับผมที่เป็นฝั่งพื้นแผ่นดินเรานะครับแต่ว่าก็ยังเจอซอมบี้อีกนะครับผมก็สะเดาะเคราะห์ให้ไปเกิดใหม่นะครับผม กระโดดขึ้นดูนะครับเห็นซอมบี้ใจแอนนะครับผม2ตัวผมก็เลย ดักกระเทาะเล่นกับซอมบี้นิดนึงนะครับผมก็เลยไปเทาะ ซอมบี้ใจแอน2ตัวให้แบบ ไปเกิดใหม่ทั้งสองเลยนะครับผม หลังจากที่ปราบซอมบี้เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการเดินทางต่อไปนะครับแต่ว่าก็ดันเจอตึกต่อหน้านะครับผมที่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้านบนนะครับผมก็ตื่นเต้นอย่างมากนะครับก็รีบเดินไปทันทีแต่ว่าก็เจอซอมบี้ระหว่างทางก็ตีซอมบี้ตายแล้วก็ตีถังขยะเล่นไปนะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็เจอกล่องวิเศษนะครับผมก็ drop ใยแมงมุมมานะครับผมโหล้ำค่ามากเลยได้แค่ใยแมงมุม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการปีนบันไดลิงนะครับผมเพื่อไปสำรวจด้านบนนะครับผมระหว่างตึกนะครับแต่ว่าก็ดันพลาดท่านิดนึงนะครับผมร่วงลงมาจากบันไดลิงนะครับก็เพราะว่าบันไดลิงมันไม่ตรงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ขึ้นไปถึงจนได้นะครับผมก็ได้ทำการลองขี่นะครับผม แต่ว่านะครับ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับผมมันไม่สามารถที่จะบินได้ครับได้เหมือนแค่วิ่งเหมือนรถเหมือนม้าเองเลยนะครับผมก็ผิดหวังนิดหน่อยนะครับที่วิ่งไม่ได้นะครับผมที่ไม่ใช่นะครับที่บินไม่ได้นั่นเองแต่ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ต้องขี่เฮลิคอปเตอร์นะครับให้วิ่งบนถนนนะครับเพราะว่ามันบินไม่ได้นะครับผมมันก็ต้องวิ่งบนถนนไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงบ้านนะครับผมเพื่อไปจอดไปข้างบ้านอย่างน้อยมันก็ช่วยประหยัดเวลาในการเดินขึ้นมาหน่อยนึงนะมันก็จะเร็วไปหน่อยนะครับผมในตอนแรกนะครับผมว่าจะเข้าไปนอนนะครับผมเพื่อให้ข้ามคืนนะครับผมแต่ก็ดันนึกได้ว่าลืมอะไรบางอย่างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็จำอะไรไม่ได้แล้วว่าผมลืมอะไรนะครับผมแม้กระทั่งตอนพากย์ผมก็ยังลืมเลยว่าเอ๊ะผมลืมอะไรแต่ว่าก็ต้องหวนกลับคืนไปนะครับผมเพื่อไป นอนต่อนะครับผมทั้งในเกมและทั้งคนพากย์ตอนนี้ก็คือลืมทั้งคู่นะครับผมตอนอัดตอนนั้นนะครับระหว่างทางผมก็ดันเจอไอ้หัวกะโหลกสีม่วงไม่รู้มันมาจากไหนนะผมไม่ใช่หัวกะโหลกดิเป็นหัวซอมบี้สีเขียวนะผมที่ไล่กัดผมผมก็ต้องรีบจัดการมันนะครับผมเพราะว่ามันตอดดากผมอยู่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการเข้าไปนอนนะผมแต่ก่อนอื่นก็ต้องกินก่อนนอนนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับคืนนี้ก็ จบไปแล้วสำหรับคืนที่4ก็เข้าสู่คืนที่5เรียบร้อยนะครับผม เอ้ยพูดผิดไม่ใช่คืนนี้5เข้าสู่วันที่5นะครับผมในวันที่5นะครับผมก็ได้วางแผนมาแล้วนะครับผมว่าจะทำอะไรนะครับผม ผมก็ได้ทำการขี่เฮลิคอปเตอร์บนดินนะครับผมเพื่อไปเอา laser cannon บนตึกนั่นเองนะครับผมก็คิดอารมณ์เหมือนว่าเอ๊ถ้ามันทุบแล้วมันหายก็อาจจะเก็บได้เหมือนอารมณ์เหมือนไข่ Ender Dragon นะครับผมก็เหมือน เอาท็อตวางไว้ด้านล่างแล้วก็ทุบพื้นให้มันร่วงลงมาใส่ท็อตเพื่อเก็บ laser cannon นะครับผมก็เลยลองทดลองดูนะครับด้วยการทุบลงไปด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็วางท็อตให้เต็มที่เลยนะครับผมเพื่อที่จะให้มันร่วงลงมาแล้วก็เก็บไปวางได้นะครับผมแต่ก็ผิดหวังนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทุบบล็อกออกนะครับผมก็ร่วงลงมาก็ยังตั้งเหมือนเดิมนะครับผม จังหวะนี้เซ็งนะครับแต่ว่าผมก็ทุบท็อตออกนะครับผมเพื่อท็อตเก็บไปไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้านะครับระหว่างนั้นเองนะครับผมก็ได้คิดได้นะผมว่า ไอ้ laser cannon นี่อาจจะเป็นประเภทentity นะครับผมที่เป็นแบบเหมือนสิ่งมีชีวิตหรือว่าอะไรที่มันเคลื่อนไหวที่มันจับต้องได้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่บล็อกนะหมายถึงว่าสามารถเอาเชือกนี้ผูกไปได้นะผมก็ต้องลองดูนะฮะแต่ว่าก็ผิดหวังเหมือนเดิมนะฮะผมว่าเอาเชือกคล้องคลอเหมือนสัตว์ไม่ได้เลยนะฮะผิดหวังจริง
หน่อย มาจิโกจิโกจิโกเอ้ยแม่งวางภาพ อย่างมั่นใจเลยครับทีแรก
ต่อมานะครับผมก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์อีกนะครับผมว่าจะสำรวจต่อนะครับผมก็ต้องขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าขี่ไม่รู้ไปท่าไหนนะครับผมตกน้ำเฉยนะตอนแรกตกใจว่าโอ้ยจะเอาขึ้นมาได้หรือเปล่านะมันจมไปแล้ว แต่ว่าก็ยังดีหน่อยที่มันสามารถปีนขึ้นบล็อกมาได้นะครับผม แต่ในความซนของผมในความขี่ไม่เป็นของผมก็ยังไม่หมดไปนะครับผมก็ยังไปขี่ชนกับใต้ตึกที่มันพังนะครับผมรอบนี้คือเกือบตายนะครับผมเลือดติดแบบหัวติดกับ ตัวผนังนะครับผมเกือบตายนะแล้วจังหวะที่ผม ขึ้นมาได้นะครับผมก็นึกได้ว่าตรงข้างหลังเครื่องบินมีโกดังอยู่นี่หว่า ก็เลยทิ้งเฮลิคอปเตอร์ไว้แล้วก็เดินเท้าเปล่าเอานะครับผมเพื่อไปถึงโกดังตรงนั้นเองนะครับผม หลังจากที่ผมมาถึงหน้าโกดังนะครับผมก็ได้ชะงักนะครับว่าเห็น laser cannon อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็เข้าไปในโกดังต่อนะครับผมก็ดันเจอเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ว่าต้องไปทุบกล่องวิเศษก่อนนะครับผมกล่องแรกก็ไม่รู้ว่าได้อะไรมานะครับไม่ได้เปิดดูนะครับผมส่วนกล่องที่2นะครับก็ได้หมวกมานะเพราะเป็นหมวกหนังนะครับผมที่ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์นะเพื่อทำการทดลองว่ามันบินได้จริงหรือเปล่าทั้งกด shift ทั้งกดโดดทั้ง spacebar ไม่รู้จะอะไรกดอะไรแล้วสรุปแล้วคือมันบินไม่ขึ้นนะครับผมน่าจะเอาไว้สำหรับแบบขี่บนดินมากกว่านะประมาณแทนม้าได้ประมาณนี้ ผมก็ ทดลองแล้วทดลองอีกมันไม่ได้นะฮะ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่สำรวจนะครับผมก็เลยไปสำรวจต่อที่ตึกข้างๆโกดังนี่เองนะครับเป็นตึกน่าจะเป็นโรงแรมนะครับผม ไม่รู้อะครับผมก็ได้สำรวจทั้งตึกเลยนะผมเริ่มจากชั้นล่างก่อนเลยนะฮะหรือมันย้ายไปนะผมว่ากล่องแรกกล่องวิเศษที่ผมได้มาก็คือเป็นรองเท้าหนังนะครับผมรองเท้าหนังที่แบบ enchant มาแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ ประสิทธิภาพก็ยังสู้แบบ เกราะของพวกเหล็กหรือว่า diamond ไม่ได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าก็เหมือนแบบทุบเล่นๆนะครับผมแล้วทีนี้ผมก็สำรวจชั้นแรกไม่เจออะไรนะก็ขึ้นไปชั้นที่2นะครับก็ดันเจอแบบเป็นโต๊ะ enchant นะครับผมก็ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเวลก็ไม่มีแล้วก็ lapis up ก็ไม่มีกล่องมีตั้งเยอะตั้งแยะก็เปิดแล้วก็ไม่มีเตาไฟนั้นก็เหมือนกันนะผมเปิดแล้วก็ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะฮะพอผมสำรวจชั้น2เสร็จนะครับผมก็ไปสำรวจชั้นที่เป็นหอคอยกันต่อนะครับผม ก็ขึ้นไปจนถึงสุดทางเลยนะครับกว่าจะเจอกล่องก็ต้องเป็นสุดทางนะครับผม แต่ว่าระหว่างทางเองนะครับแบบบันไดก็ขึ้นยากนะครับมันสับสนนิดนึงนะครับผมหลังจากที่ผมได้ถึงปลายยอดของหอคอยนะครับก็ดันเจอกล่องนะครับผมก็เลยลองทุบดูนะครับก็ให้หน้าไม้มา1อันแล้วก็ไข่เป็น ไข่ประเภท Entity ก็คือ Laser Cannon มานั่นเองนะครับผม ในที่สุดเราก็ได้ Laser Cannon มาคุ้มครองหน้าบ้านเราสักทีนะครับผมหลังจากที่ผมพยายามทุบเหมือนไข่มังกรแต่ก็ไม่ได้ผลนะฮะแล้วทีนี้ผมก็อยากทำการลงไปสำรวจที่อื่นต่อหรือว่ากลับบ้านก็ตามนั่นเอง แต่ว่าตอนแรกผมว่าจะโดดลงไปเลย แต่ว่าก็สูงเกินไปกลัวตายซะก่อนนะผมกลัวพลาดนะ ก็เลยเลือกที่จะวางน้ำใน หอคอยเอาเอง แล้วก็ค่อยๆลงตามขั้นน้ำนะฮะก็ รีบกลับบ้านทันทีเลยนะครับระหว่างที่ผมกำลังจะกลับนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ดันหันไปเห็น เป็นเครื่องบินนะครับ เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมที่จอดไว้นะครับ ผมไม่ใช่จอดดิครับว่ามันระเบิดมันตกไว้ประมาณนี้ก็เลยสำรวจนิดนึงนะครับ ผมขึ้นไปนะครับ ผมก็เห็นกล่องพิเศษกล่องแรกแล้วนะฮะผมก็เลยลองทุบดูนะดันเป็นกล่องที่แบบให้แร่มาอย่างดีเลยนะครับผมได้ทั้งแบบ emerald แล้วก็ lapis แล้วก็ iron แล้วก็ ใช่ตามนี้ก็พอนะครับได้มาตามนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะไม่เคยเปิดกล่องไหนที่แบบได้ของดีๆแบบนี้นะผมก็เลยทำการสำรวจเครื่องบินทั้งลำต่อนะว่าจะเจอของดีๆอะไรหรือเปล่านะครับผม ในระหว่างที่ผมสำรวจเสร็จแล้วนะครับผมก็ดันเห็นท้องฟ้าได้เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีส้มนั่นเองนะครับก็เพราะว่าตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วผมก็ต้องรีบกลับบ้านนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือหลงทางนะว่าเราอยู่ตรงไหนส่วนไหนนั่นเองนะฮะ หลังจากที่ผมมาจุดถึงที่ผมได้จอดเฮลิคอปเตอร์ไว้นะผมก็ได้ทำการรีบขี่นะผมรีบขึ้นแล้วก็รีบบินนะฮะไม่ใช่นะฮะผมก็ได้ทำการรีบขับวิ่งบนดินอีกแล้วนะเพื่อกลับไปที่บ้านของเรานะเพื่อไปข้ามคืนข้ามวันกันนะฮะ เราก็ได้มาถึงจุดหมายมันที่เรียบร้อยแล้วนะนั่นก็คือมาถึงที่แบงค์แล้วนะบ้านของเราเองนะฮะธนาคารอันโง่เขลานะฮะแน่นอนก่อนที่เราจะนอนนะฮะผมได้ laser cannon มาใช่ไหมได้ไข่มันมาใช่ไหมผมก็ต้องหาฮวงจุ้ยให้มันนะครับผมมาหาจุดวางนะเพื่อแบบซอมบี้เดินมาเนี่ยต้องโดนยิงตุยแน่นอนนะหลังจากที่ผมได้วางฮวงจุ้ยของ laser cannon เสร็จนะก็ได้เวลาเข้านอนนะครับผมเพื่อจบคืนที่5นั่นเองนะครับผม สวัสดีรุ่งอรุณวันที่6นะครับผมเป็นการปิดฉากของคืนที่5วันที่5เองนะครับผมเราก็ได้เอาชีวิตรอดมาทั้งหมด5วันแล้วนะครับผม5วัน5คืนแล้วแล้วก็เข้าสู่วันที่6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะจบกันที่ตรงไหนเหรอก็ไม่รู้สินะก็น่าจะจบกันตอนที่ เขาตายนะแต่เราก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง94วันนะ นี่ก็เป็นตอนที่1นะฮะใน5คืน5คืน5วันนะหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอีกแล้วนะครับในเร็วๆนี้นะครับผมใน part ที่2ของ Minecraft 100 วันโย่
โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ยไม่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับ